สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กันกับเกม Birdie Crush นะครับผม เนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ที่หลายๆท่านเนี่ยกำลังสงสัยอยู่เนาะซึ่งผมก็มักจะเห็นคำถามนี้นะครับ อยู่ในใต้คอมเมนต์หรือว่าเวลาที่ผม live stream อยู่เนี่ยก็มักจะเห็นผู้เล่นหลายๆท่านนะครับ ถามคำถามนี้เข้ามาบ่อยๆเนาะ คำถามที่ว่านี้ก็คือตัวละครในเกมนะครับ ตัวไหนที่น่าใช้งานที่สุดนะครับ ตัวละครไหนเก่ง ตัวละครไหนไม่เก่งนะครับผมรวมถึงค่าสถานะต่างๆภายในเกมนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรและแต่ละค่าและสถานะเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาให้คำตอบกับทุกคนนั่นเองเนาะถ้าสมมุติว่าคลิปนี้เนี่ยมันยาวจนเกินไปนะครับ ผมแนะนำก่อนเลยนะว่าให้กดกอดูแบบเลื่อนผ่านก็ได้เนาะให้เลือกดูเฉพาะส่วนที่อยากจะทำความเข้าใจแล้วกันนะครับ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม เรามาดูกันที่อย่างแรกนะครับ ก่อนที่จะไปทำความรู้จักตัวละครเนี่ยเราต้องมารู้จักค่าสถานะต่างๆภายในเกมนี้กันก่อนนะครับสำหรับค่าสถานะต่างๆภายในเกม Birdie Crush นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า สถานะนะครับผมก็สังเกตได้ที่ด้านล่างตัวละครนะครับจะมีวงกลมสีแดง วงกลมสีเขียว วงกลมสีฟ้า วงกลมสีเหลือง และวงกลมสีม่วงนะครับซึ่งทั้งห้าสถานะเนี่ยมันก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมเรามาดูกันที่สถานะแรกนะครับก็คือวงกลมสีแดงเนาะเราจะเรียกสถานะนี้ว่าระยะตีนะครับสำหรับระยะตีนะครับผมจะมีผลกับระยะไม้ของตัวละครของผู้เล่นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าตัวละครของผู้เล่นเนี่ยมีระยะตีที่เยอะระยะไม้ในการเล่นเนี่ยมันก็จะยาวขึ้นนั่นเองนะครับอย่างตัวละครของผมตอนนี้นะครับมีค่าสถานะระยะตีอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับนั่นก็หมายความว่าระยะไม้หลักของตัวละครผมเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดหลานั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับสถานะที่สองนะครับจะเป็นวงกลมสีเขียวเนาะสถานะนี้มีชื่อว่าความแม่นยำนะครับผมสำหรับสถานะนี้เนี่ยมีประโยชน์กับเกมมากๆนะครับผมเพราะว่าสถานะนี้เนี่ยจะช่วยทำให้การวางลูกหรือการตีของผู้เล่นเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนให้ดูแล้วกันเนาะยิ่งตัวละครเรามีค่าความแม่นยำมากเนี่ยเจ้าจุดวงกลมนะครับผมที่ผู้เล่นมีเนี่ยมันก็จะแคบลงนะครับยิ่งจุดวงกลมแคบลงนั่นหมายความว่าจุดที่ลูกจะตกเนี่ยมันก็จะแม่นยำขึ้นนะครับเช่นเดียวกันถ้าเรามีค่าความแม่นยำน้อยนะครับจุดวงกลมมันจะว่างกว้างขึ้นนั่นหมายความว่าจุดตกของลูกเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นโอกาสที่ลูกจะไม่ตกในจุดที่เราเล็งไว้เนี่ยมันก็มีสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นค่าความแม่นยำยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับ โอเค ต่อไปสถานะที่สามนะครับ มีชื่อว่า Zone Swing เนาะ เป็นรูปวงกลมสีฟ้านะครับ สำหรับสถานะนี้นะครับ ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับเกมปังย่าเนาะ ก็เหมือนกับค่า Impact นั่นเองนะครับผม ค่า Zone Swing คืออะไร ค่า Zone Swing เนี่ยจะช่วยทำให้แถบ Nice Shot แถบ Good Shot ของผู้เล่นเนี่ยมีความกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ ผมเลื่อนให้ดูเนาะ ถ้าเรามีค่า Zone Swing น้อยสังเกตไหมครับว่าแถบ Good Shot Nice Shot เนี่ยมันจะเล็กลงนะครับ มันไม่เกี่ยวกับแถบ Perfect นะ แถบ Perfect มันเล็กแค่ไหนก็เล็กแค่นั้นนะครับผม แต่ว่าเจ้า Zone Swing เนี่ยมันจะขยายนะครับผมความกว้างของแถบสีส้ม แล้วก็ความกว้างของแถบสีเขียวนะครับ ยิ่งมีค่า Zone Swing เยอะเวลาเราตีแป๊กเนี่ยลูกมันก็จะเบี้ยวน้อยลงนั่นเองนะครับผมซึ่งทั้งสามค่านี้นะครับ ระยะตีความแม่นยำและ Zone Swing เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าค่าใดค่าหนึ่งเยอะจนเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลให้สองสถานะที่เหลือเนี่ยน้อยลงนะครับผม โดยเฉพาะระยะตีเนี่ยถ้าเรามีระยะตีที่ยาวมากๆนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะถูกลดค่าความแม่นยำและ Zone Swing ลงไปนะครับ หมายความว่า Zone Swing ของเราจะน้อยมากๆ ความแม่นยำของเราก็จะน้อยมากๆนะครับ เห็นไหมถ้าผมเลื่อนระยะไม้ของผมเป็น สามร้อยสิบเจ็ด หลานะครับ และค่า Zone Swing ผมเหลืออยู่ สองร้อยห้าสิบห้า หลาเนี่ยแทบจะไม่เหลือแถบ Nice Shot Good Shot Perfect Shot เลยนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าผมมีระยะไม้ สามร้อยสิบเจ็ด มี Zone Swing สอง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย เท่ากับว่าผมจะไม่สามารถตีแป๊กได้เลยนะครับผม <laughs> เป็นอะไรที่เล่นยากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นจะต้องบริหาร สาม status เนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับ อยู่ในค่าที่มันแบบไม่ต่างกันจนเกินไปเนาะ ก็พูดง่ายๆอย่าให้มันห่างกันจนเกิน ยี่สิบ แต้มนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่สถานะที่สี่นะครับ สถานะที่สี่เนี่ยจะเป็นรูปวงกลมสีเหลืองนะครับผม สำหรับค่าสถานะที่สี่เนี่ยมีชื่อว่าสถานะไหวพริบนะครับ สำหรับสถานะไหวพริบนะครับผม ถ้าเปรียบกับเกมปังย่าก็กับคล้ายๆค่า control เนาะ แต่ว่าสถานะไหวพริบในเกมนี้เนี่ยจะมีประโยชน์อยู่สองสถานการณ์นะครับผม นั่นก็คือสถานการณ์ที่ผู้เล่นตีพลาดไปตกทรายหรือตกบังเกอร์นะ แล้วก็สถานะที่สองก็คือเวลาผู้เล่นเนี่ยตีพลาดไปตก rough นะครับผม พวก semi rough heavy rough เนี่ยพวกหญ้าหนาเนาะ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเรามีค่าสีเหลืองน้อยเนี่ย เวลาที่เราตีไปตกทรายตกหญ้าหนาเนี่ย เกจที่ใช้ในการตีมันจะวิ่งเร็วนะครับผม แต่ถ้าเรามีสถานะไหวพริบสีเหลืองเยอะๆเนี่ย เวลาเราตีไปตกทรายหรือตกหญ้าหนานะครับ เจ้าเกจที่วิ่งเนี่ยมันจะวิ่งช้าลงนั่นเองเนาะ พูดง่ายๆก็คือมันจะลดโทษที่เวลาเราตีพลาดไปตกทรายตกหญ้านะครับ ที่มันจะวิ่งเร็วขึ้น มันก็จะกลับมาวิ่งช้าลงนั่นเองนะครับผม ถามว่ามีประโยชน์ไหม มีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเกิดผู้เล่นตีไม่แป๊กไม่พลาดเลยเนี่ย สถานะนี้ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรนะครับผม โอเค ต่อไปมาดูกันที่สถานะสุดท้ายนะครับ สถานะที่เป็นรูปวงกลมสีม่วงเนาะ สถานะนี้นะครับมีชื่อว่าพัดนะครับผม สำหรับสถานะนี้ยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะครับผม อย่างที่เรารู้กันนะครับ ถ้าใครเล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งเนี่ย จะรู้เลยนะครับว่าการพัตเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ ยิ่งถ้าใครไม่มีประสบการณ์เนี่ย โอกาสที่จะพัตลงก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับผม สำหรับค่าสถานะพัตนะครับ มันก็คือเส้น guideline บอกเราเวลาพัตนั่นเองเนาะเวลาที่เราเข้าไปเล่นนะครับ ตีลูกไป on green เนี่ย เราจะพัตลงหลุมนะครับ มันจะมีเส้นสีรุ้งพุ่งออกมาเนาะ ถ้าเรามีสถานะนี้เยอะ เส้นสีรุ้งที่พุ่งออกมามันก็จะยาวนะครับ ยิ่งมีเส้นสีรุ้งพุ่งออกมายาว นั่นหมายความว่าการคำนวณทิศทางที่ลูกมันจะกลิ้งไปลงหลุมเนี่ย มันก็สามารถคำนวณได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับค่าสถานะหลักในเกม Birdie Crush ทั้ง ห้า สถานะนะครับก็ประกอบไปด้วยระยะไม้นะครับผม ค่าความแม่นยำ โซนสวิง ค่าไหวพริบ แล้วก็ค่าระยะการพัตนั่นเองนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาสู่รายละเอียดตัวละครทั้งหมดที่มีอยู่ภายในเกมณตอนนี้นะครับ สำหรับตัวละครที่มีอยู่ภายในเกมณตอนนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวละครนะครับผม เรามาทำความรู้จักตัวละครแรกกันก่อนเลยนะครับ สำหรับตัวละครที่หนึ่งนะครับ มีชื่อว่าเอรินจีบิทนะครับผม เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ รูปร่างหน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับผม สำหรับตัวละครนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนเริ่มต้นนะครับ ตัวละครนี้จะมีค่าโซนสวิงที่สูงมากๆนะครับผม มีระยะตีที่ค่อนข้างน้อย ค่าความแม่นยำอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ค่าไหวพริบเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ส่วนระยะพัตก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ จุดเด่นของตัวละครนี้คืออะไรจุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือมีค่าโซนสวิงที่สูงมากนะครับ เวลามีค่าโซนสวิงที่สูงมากเนี่ยก็หมายความว่าแถบ perfect เอ้ย แถบ nice shot กับแถบ good shot เนี่ยมันจะกว้างขึ้นนะครับ เวลาตีแป๊กเนี่ยมันก็จะเบี้ยวน้อยลงเนาะ เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ตีแป๊กบ่อยๆนะครับ แล้วลูกมันเอียงมันเบี้ยวมากๆเนี่ย แนะนำว่าใช้ตัวละครเอลินได้เลยนะครับผม ต่อมาเรามาดูค่า skill ติดตัวความสามารถพิเศษของตัวละครเอลินนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะสำหรับในเกมนี้นะครับ ตัวละครทั้งสี่ตัวเนี่ยจะมี skill ติดตัวนะครับผม ซึ่งก็จะปลดล็อกทุกๆ สิบ เลเวลและ ยี่สิบ เลเวลนั่นเองเนาะ skill แรกนะครับผมจะปลดตอนเลเวลสิบนะครับ skill ที่สองจะปลดตอนเลเวลสามสิบ แล้วก็ skill สุดท้ายจะปลดตอนเลเวลห้าสิบนะครับผม มาดูกันที่ skill แรกของตัวละครเอลินนะครับ มีชื่อว่าปัญญาแห่งลมเนาะสำหรับ skill นี้นะครับจะช่วยเพิ่มค่าสถานะทั้งหมด ศูนย์จุดสาม ในช็อตต่อไปนะครับ ตามสัดส่วนเวลาที่เหลือหลังจากตีลูกอันนี้ต้องมาแปลไทยให้เป็นไทยอีกทีนึงนะครับผม ถ้าเอาตามที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือเราจะได้ค่าสถานะเพิ่มอีก ศูนย์จุดสาม นะครับ ในการตีช็อตต่อไป แต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลานะครับผมที่เหลือจากที่เราตีลูกเนาะ ฟังแล้วก็งงๆหน่อยนะครับ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อมาสกิลที่สองนะครับของขวัญจากสายลมนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เวลาผู้เล่นตีเนี่ยจะได้รับไอเทมสกิลทอร์นาโดนะครับผมไม่ใช่สิผู้เล่นนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับไอเทมสกิลทอร์นาโดเมื่อตีที่ tee shot นะครับผมหรือว่าเมื่อต้องตีลูกจากขอบเนาะตี tee shot ก็คือไม้แรกนั่นเองนะครับไม้แรกเราจะตีที่จุด tee shot แล้วก็คือจุดแรกของการตีในแต่ละหลุมนะครับเราจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับไอเทมทอร์นาโดหรือไอเทมพายุนั่นเองนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีโอกาสได้รับเวลาตีจากขอบสนามหรือว่าตีจากแฟร์เวย์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะสกิลทอร์นาโดเนี่ยเวลาที่เราได้มานะครับแล้วเราใช้นะครับถ้าเราตีไกลๆแล้วมันไปอยู่ในวงทอร์นาโดเนี่ยนั่นหมายความว่าระยะของลูกเนี่ยมันจะไม่ไกลหลุมมากนั่นเองนะครับผมบางครั้งเนี่ยทอร์นาโดหมุนอาจจะลงหลุมเลยก็ได้นะครับซึ่งผมก็เคยใช้ลงหลุมมาแล้วเนาะ ต่อมานะครับสกิลที่สามนะครับมีชื่อว่าความกรุณาแห่งสายลมนะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับก็จะเพิ่มระยะตีแล้วก็ค่าความแม่นยำให้ผู้เล่นอีก สามสิบ นะครับผมเมื่อใช้ไอเทมสกิลทอร์นาโดเนาะนั่นหมายความว่าเวลาใช้สกิลอายุพายุหมุนเนี่ยเราจะได้ระยะไม้เพิ่มมา สามสิบ หลาพร้อมกับค่าความแม่นยำนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ดีมากๆนะครับผมโอเคต่อไปเราไปดูตัวละครที่สองนะครับตัวละครที่สองมีชื่อว่าคริสโลเวลนะครับผมสำหรับตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครผู้ชายเพียงตัวเดียวในเกม Birdie Crush นะครับซึ่งเขาก็มาพร้อมกับสกิลที่กระหลงปงมากๆนะครับผม <laughs> พูดไปก็ขำไปนะครับเรามาดูความสามารถของตัวละครนี้กันนะครับผมเริ่มต้นที่สถานะตอนเริ่มต้นนะครับ สำหรับสถานะเริ่มต้นของตัวละครคริสโลเวลนะครับผมสำหรับระยะตีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับผมไปจนถึงค่อนข้างสูงเลยนะก็คือระยะไม้เนี่ยจะยาวกว่าตัวละครเอลินนะครับผมค่าความแม่นยำเนี่ยก็พอๆกับค่าระยะตีเลยนะครับซึ่งค่อนข้างสมดุลนะครับค่าโซนสวิงเนี่ยน้อยกว่าตัวละครเอลินนิดเดียวเองก็ถือว่าค่อนข้างกว้างนะสำหรับแถบในการตี nice shot good shot เนาะสำหรับค่าไหวพริบเนี่ยก็ยังเยอะกว่าตัวละครเอลินนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีและมีประโยชน์เนาะส่วนค่าพัตเนี่ยพอๆกับตัวละครเอลินเลยนะครับนั่นหมายความว่าตัวละครคริสนะครับผมเป็นตัวละครที่มีค่าสถานะเริ่มต้นในระดับที่สมดุลปานกลางนะครับผมระยะไม้ยาวพอสมควรค่าความแม่นยำเยอะพอสมควรโซนสวิงค่อนข้างเยอะนะครับไหวพริบระยะพัตก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ทำไมเราถึงผมถึงบอกว่าตัวละครนี้มันมาพร้อมกับสกิลที่กระหลงปงนะครับนั่นก็เพราะว่าสกิลติดตัวทั้งสามสกิลของตัวละครคริสเนี่ยใช้งานยากและยังไม่ค่อยมีประโยชน์ในตอนนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครเล่นบ่อยๆเนี่ยอาจจะมีประโยชน์กับสกิลสามสกิลนี้ก็ได้เนาะเรามาดูกันที่ความสามารถสกิลแรกนะครับจะปลดล็อกตอนเลเวลสิบเนาะมีสกิลชื่อว่าหัวใจเจ้าชายน้ำแข็งนะครับผมสำหรับสกิลนี้นะครับจะเพิ่มค่าสถานะทั้งหมดสิบห้านะครับถ้าเรายังอ่านไม่จบเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากนะครับเพิ่มสถานะทั้งหมดบวกสิบห้านะครับไม่ว่าจะเป็นระยะตีแม่นยำโซนสวิงไหวพริบหรือแม้แต่ระยะพัตเนี่ยเพิ่มมาสิบห้านะครับแต่ว่า มันจะเพิ่มก็ต่อเมื่อไม่มีลมนะครับผม <laughs> และเกมไหนนะครับที่มันจะไม่มีลมนะครับ มันเป็นอะไรที่น้อยมากๆนะ การที่จะทำให้ไม่มีลมเนี่ยมีอยู่สองวิธีนะครับผม วิธีแรกก็คือผู้เล่นได้รับไอเทมลบลมนะครับ ไอเทมที่มันเป็นรูปลูกศรนะครับ สีเหลืองๆ หลังจากที่เรากดใช้เนี่ย มันจะทำให้ลมในเกมเหลือศูนย์หรือว่าลมหายไปนั่นเองเนาะ ความสามารถนี้มันก็จะใช้งานได้นะครับ แล้วก็ในอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือเมื่อผู้เล่นนะครับเข้าไปเล่นในสนามแล้วเจอลมหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดใช้ขวดยาสีฟ้าเนาะ มันจะทำการลดลมหนึ่งให้เหลือลมศูนย์นะครับ หลังจากลมศูนย์เนี่ยผู้เล่นก็จะได้รับสถานะนี้นะครับผม เพิ่ม status ทั้งหมดบวกสิบห้านะครับ ฟังดูแล้วมีประโยชน์แต่ว่าหาโอกาสใช้ยากมากๆนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบชื่อว่าเปลวเพลิงแห่งเจ้าชายน้ำแข็งนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผู้เล่นนะครับใช้ effect item skill Rocket Shot นะครับเมื่อตี High Shot และได้ Perfect นะครับผมถ้าเราอ่านเนี่ยเราอาจจะงงนะครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับเมื่อผู้เล่นนะครับทำการตี High Shot และตีติด Perfect นะครับตี High Shot ก็คือการที่ผู้เล่นเนี่ยกดนะครับผมไปที่จุดด้านล่างของลูกกอล์ฟนะครับมันจะเป็นการตี High Shot เนาะและหลังจากที่ผู้เล่นเนี่ยตีติด Perfect นะครับผู้เล่นจะได้รับความสามารถ Rocket Shot นะครับผมก็คือ Rocket Shot เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆการตีโทมฮอคในเกมปังย่าเนาะแต่ในเกมนี้เนี่ยมันจะยิง missile ขึ้นไปลงฟ้าบนฟ้านะครับและตกลงมานะครับผมนั่นหมายความว่าเมื่อผู้เล่นใช้ High Shot และตี Perfect Shot เนี่ยผู้เล่นจะได้รับสถานะ Rocket Shot มานะครับดูแล้วก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะครับการตี Perfect Shot เนี่ยมันก็ยากพอๆกับการ Hole in One เลยนะครับผม <laughs> โอเคนะครับต่อไปสถานะที่สามนะครับจะปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบเนาะชื่อว่าคมดาบแห่งเจ้าชายน้ำแข็งนะครับสำหรับสถานะนี้หรือว่าความสามารถนี้นะครับจะทำการลดลมลงหนึ่งนะครับเมื่อใช้ไอเทม skill Rocket Shot นะครับนั่นหมายความว่าเมื่อผู้เล่นเก็บไอเทม Rocket Shot ได้นะครับหลังจากกดใช้งานเนี่ยลมในสนามจะถูกลบลงหนึ่งนะครับก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์ทีเดียวนะครับสำหรับไอเทม Rocket Shot นะผมบอกเลยเป็นหนึ่งในไอเทมที่ดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผู้เล่นตีแป๊กเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะครับผมลูกมันจะเบี้ยวและตกไปไกลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ใช้ Rocket Shot เนี่ยก็ต้องค่อนข้างมีความแม่นยำในการตี Perfect ด้วยนะครับผมโอเคต่อไปเรามาทำความรู้จักตัวละครที่สามนะครับ Lucy the Bay นะครับผมตัวละครโลลิเพียงหนึ่งเดียวในเกม Birdie Crush นะครับสำหรับสถานะเริ่มต้นของตัวละคร Lucy the Bay นะครับผมสำหรับระยะตีนะครับก็พอๆกับเอลินเลยแต่ว่าระยะความแม่นยำเนี่ยหรือว่าค่าความแม่นยำเนี่ยสูงมากๆนะครับผมนั่นหมายความว่าเวลาที่ลูซี่เนี่ยตีไปยังจุดที่กำหนดนะครับมันก็จะตกแบบค่อนข้างแม่นยำเนาะมาดูกันที่โซนสวิงนะครับโซนสวิงของลูซี่เนี่ยจัดอยู่ว่าต่ำมากๆนะครับผมพอๆกับระยะไม้เลยนะครับนั่นหมายความว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าความแม่นยำในการตีก็จริง แต่ถ้าตีแป๊กเนี่ยลูกมันก็ยังเบี้ยวอยู่ดีนะครับผม ต่อมานะครับสถานะที่สี่ไหวพริบนะครับ ก็อยู่ในระดับค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกแหละ ไหวพริบเนี่ยถ้าเราตีไม่พลาดเลยไม่ได้ตกทรายตกบังเกอร์ หรือว่าตกหญ้าหนาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับ ระยะพัตเนี่ยก็พอๆกับไหวพริบเนาะ ซึ่งก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน้อยนะครับผม สรุปภาพรวมนะครับ ตัวละครลูซี่เป็นหนึ่งในตัวที่น่าใช้นะครับผม เนื่องจากว่ามันมีระยะแม่นยำที่เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องพยายามหาไอเทมหรือว่าสถานะอะไรก็ได้นะครับ ที่มันบวกค่าโซนสวิงมาเพิ่มให้กับตัวละครลูซี่นั่นเองเนาะ ต่อไปเรามาดูสกิลการใช้งานของลูซี่นะครับ สกิลแรกนะครับปลดล็อกตอนเลเวลสิบมีชื่อว่าพลังมุ่งมั่นของสาวอัจฉริยะนะครับผมสำหรับตัวละครลูซี่เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งเดียวนะครับในเกมที่ความสามารถเนี่ยส่งผลกับตัวละครทั้งหมดภายในทีมนะครับ นอกจากตัวละครลูซี่จะได้ buff แล้วเนี่ยตัวละครที่เอาลงไปในทีมอีกสองตัวเนี่ยก็ได้ buff นี้ด้วยนะครับผม สถานะแรกของตัวละครลูซี่นะครับจะเพิ่มโซน Perfect Shot ของตัวละครทั้งหมดที่เข้าร่วมพร้อมกับลูซี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่าแถบ Perfect Shot ที่มันเล็กๆเนี่ยมันจะถูกขยายขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เป็นหนึ่งในสกิลติดตัวที่ดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับสกิลที่สองปลดล็อกตอนเลเวลสามสิบ ชื่อว่าพรสวรรค์ของสาวอัจฉริยะเนาะสำหรับสกิลนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในสกิลที่ดีมากๆนะครับผมจะคล้ายๆกับตัวละครของคริสเลยนะครับ ตัวละครคริสเนี่ยเวลาตี high shot และติด perfect เนี่ยจะได้โทมาฮอคเนาะไม่ใช่สิ จะได้ไอเทมสกิล rocket นะครับ แต่ว่าตัวละครลูซี่เนี่ยเมื่อทำการตี low shot และติด perfect นะครับผมจะได้รับความสามารถของเอฟเฟกต์ Spin Burst นะครับ การตี low shot ก็คือการจุดนะครับผมการกดไปที่จุดด้านบนของลูกกอล์ฟนะครับแล้วตีติด perfect เนี่ยผู้เล่นจะได้รับความสามารถ Spin Burst Spin Burst ก็คือคล้ายๆสกิลโทมาฮอคในเกมปังย่านะครับ แต่ว่ามันจะ spin เข้าหาหลุมนะครับ ก็คือหลังจากที่ติดความสามารถนี้แล้วเนี่ยลูกมันจะไปตกนะครับ ยังจุดที่กำหนดและพุ่งเข้าไปหาหลุมนะครับผม ซึ่งผมว่าสกิล Spin Burst เนี่ยเป็นหนึ่งในสกิลที่ดีมากๆนะครับ ถ้าเราวางระยะลูกแม่นๆเนี่ยอาจจะ spin ลงหลุมได้เลยนะครับผมต่อมาสกิลที่สามนะครับปลดล็อกตอนเลเวลห้าสิบนะ ชื่อสกิลว่าความเชื่อใจของสาวอัจฉริยะนะครับ สกิลนี้นะครับมีความสามารถสามารถบวกความสามารถให้กับตัวละครทั้งทีมนะครับผม สกิลที่หนึ่งทั้งทีม สกิลที่สามก็ทั้งทีมนะครับ สกิลที่สองเนี่ยมีผลกับลูซี่ตัวเดียวเนาะ สำหรับสกิลที่สามนะครับจะเพิ่มความแม่นยำและโซนสวิงบวกห้าหน่วยนะครับต่อจำนวนตัวละครที่เข้าร่วมเกม นั่นหมายความว่าถ้าเราไปลงในโหมดที่สามารถจัดตัวละครลงสามตัวเนี่ยตัวละครทั้งทีมนะครับผมจะได้รับค่าแม่นยำกับโซนสวิง บวกมาอีก สิบห้า หน่วยนะครับผมนั่นหมายความว่าจะได้ระยะไม้เพิ่มมา สิบห้า หลา ความแม่นยำเพิ่ม สิบห้า แต้มนะครับผมโซนสวิงบวก สิบห้า รวมถึงไหวพริบและระยะพัตต์ก็บวกอีก สิบห้า นะครับเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับเอาไปใช้ในการ buff ทีมมากๆเนาะโดยเฉพาะในการที่เราไปเล่นในโหมดหอพิชิตดาวหรือว่าไปเล่นในลีกนะครับหรือว่าจะเล่นพวกกิจกรรมฟาโรเนี่ยเอาตัวละครลูซี่ติดไปด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวละครอื่นๆภายในทีมเนี่ยมีความสามารถที่เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมให้ตัวละครเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าใช้มากๆนะครับต่อมาตัวละครสุดท้ายนะครับเป็นตัวละครสาวสวยนะครับผมมีชื่อว่ามาติน่าโกลนะครับเรามาดู status เริ่มต้นเนาะ status เริ่มต้นของตัวละครมาติน่าโกนะครับระยะตีเนี่ยจะยาวมากๆนะครับผมเป็นตัวละครที่มีระยะไม้ยาวที่สุดนะครับในช่วงเริ่มต้นเนาะแต่ในทางกลับกันมาดูที่ค่าความแม่นยำนะครับค่าความแม่นยำต่ำมากๆนะครับนั่นหมายความว่าระยะมันไกลก็จริงแต่จุดตกที่ลูกมันจะตกเนี่ยมันก็มีโอกาสเบี้ยวค่อนข้างสูงนะครับผมเราเล็งไปจุดทางซ้ายอาจจะตกไปที่จุดทางขวาก็ได้นะครับเพราะว่าความแม่นยำมันน้อยนั่นเองเนาะค่าโซนสวิงก็น้อยพอๆกับค่าความแม่นยำเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวละครนี้นะครับถ้าใครคิดจะเล่นเนี่ยผมแนะนำเลยนะถ้าคุณตี perfect หรือ good nice shot ไม่แม่นเนี่ยอย่าเพิ่งเล่นเลยนะครับผมไม้มันยาวก็จริงแต่ว่ามันตีแป๊กได้ง่ายมากๆนะครับส่วนค่าไหวพริบเนี่ยสูงมากๆพอๆกับค่าระยะตีเลยเนาะซึ่งก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเพราะว่าระยะไม้มันไกลนะครับแต่ว่าความแม่นยำกับโซนสวิงมันน้อยเนี่ยเวลาตีแป๊กตีพลาดไปตกทรายหรือตกหญ้าหนาเนี่ยเจ้าค่าไหวพริบเนี่ยมันก็จะช่วยลดความเร็วในการตีในช็อตต่อไปนั่นเองนะครับส่วนระยะพัตต์เนี่ยก็พอๆกับตัวละครทั่วไปเลยนะครับผมอยู่ในระดับปานกลางนะครับโอเคต่อไปมาดูความสามารถของตัวละครมาติน่านะครับตัวละครมาติน่าเป็นตัวละครเพียงหนึ่งเดียวนะครับที่มี skill ใช้งานติดตัวโกงมากๆนะครับต้องบอกว่าโกงจริงๆนะครับผมโกงยังไงมาดูกันเรามาดูกันที่ skill แรกนะครับจะปลดล็อกตอนเลเวลสิบเนาะมีชื่อว่าคำอวยพรจากดวงดาวนะครับสำหรับ skill นี้นะครับผมเมื่อเริ่มเล่นนะครับผู้เล่นเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้รับไอเทม skill Wormhole เมื่อตีที่ tee shot นะครับก็คือหลังจากเข้าสนามมาเนี่ยมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับ skill Wormhole หรือรูหนอนเนาะ มันโกงยังไงนะครับ skill นี้เนี่ย skill Wormhole นะครับก็คือ skill ที่จะเปิดประตูมิติวาร์ปนะครับแล้วก็จะตีลูกกอล์ฟเข้าไปในมิติวาร์ปแล้วมันก็จะพาลูกกอล์ฟของเราเนี่ยไปโผล่ยังจุดปลายทางของระยะไม้นะครับซึ่งในเกม Birdie Crush นะครับมันจะมีบางสนามนะครับที่เป็นพาห้าเนาะผมจำชื่อสนามไม่ได้นะครับที่เราสามารถตีไม้เดียวเนี่ย on green ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีภูเขาบังอยู่สมมุติว่าเราใช้ตัวละครมาติน่าพอเริ่มเกมมาเนี่ยเราได้ไอเทม Wormhole มานะครับเราสามารถใช้ไอเทม Wormhole เนี่ยตีช็อตเดียวไป on green เพื่อเก็บ albatross ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครตีแม่นๆเนี่ยอาจจะสามารถเก็บสถิติ hole in one จากสนามพาห้าได้เลยนะครับผมผมถึงบอกนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงมากๆนะครับต่อมานะครับที่เลเวลสามสิบนะครับจะปลดล็อก skill มีชื่อว่าปณิธานแห่งดวงดาวนะครับผม อันนี้ก็จะยิ่งส่งเสริมให้ตัวละครมาติน่าโกงขึ้นไปอีกนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเวลามาติน่านะครับใช้ skill ไอเทม Wormhole นะครับผมจะตีติด Perfect Shot เสมอนะครับ ก็คือเวลาที่ผู้เล่นเนี่ยใช้ skill Wormhole ต่อให้ผู้เล่นจะตีแป๊กยังไงนะครับ มันก็จะติดเป็น Perfect Shot นั่นเองเนาะ นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มาติน่านะครับใช้ skill Wormhole มาติน่าจะไม่มีทางตีแป๊กนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย skill นี้นะครับมันจะไปส่งเสริม skill แรกของมาติน่าเนาะ หลังจากได้ไอเทม Wormhole มาแล้วใช้ไอเทม Wormhole ช็อตต่อไปตีติด Perfect แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค มาดูกันที่ skill สุดท้ายนะครับ skill ดวงดาวชี้ทาง เป็น skill ที่โกงอีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ผู้เล่นมีเลเวล ห้าสิบ นะครับ ผู้เล่นจะได้เพิ่มค่าพัดมา หนึ่งร้อย นะครับ ค่าพัดก็คือค่าสีม่วงเนาะ นั่นหมายความว่าเวลาผู้เล่นตี on green เนี่ย ผู้เล่นนะครับจะได้รับเส้น guideline ที่ยาวขึ้นนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วตัวละครมาติน่าเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าเล่นมากๆนะครับ ข้อเสียของมาติน่ามีอยู่อย่างเดียวนะครับผม นั่นก็คือค่าความแม่นยำแล้วก็ค่า zone swing ที่น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้เล่นจะเล่นมาติน่านะครับ แนะนำว่าควรจะบริหารค่าความแม่นยำแล้วก็ค่า zone swing ให้มันได้ balance กับค่าระยะไม้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเรามาจัดอันดับตัวละครที่น่าเล่นที่สุดใน สี่ ตัวละครนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับจะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากมาติน่าโกเนาะ ความสามารถก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ตัวละครที่สองที่น่าเล่นนั่นก็คือตัวละครลูซี่เดเบนะครับ เพราะว่ามันมีความสามารถในการ buff ทีมเนาะ รวมถึง skill ที่สองของลูซี่เบเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Spin Burst เมื่อตี low shot และติด perfect นะครับ ต่อไปอันดับที่สามนะครับที่ผมแนะนำนั่นก็คือตัวละครเอรินจีบิทนะครับผมก็เป็นตัวละครที่มี skill ติดตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้ดีนะ skill ทอร์นาโดเป็นหนึ่งใน skill ที่มีประโยชน์มากเนาะเวลาที่เราอยากจะตี on green และให้ลูกมันอยู่ใกล้หลุมนะครับส่วนตัวละครที่แย่ที่สุดนะครับเป็นตัวละครชายนะครับผมหนึ่งเดียวในเกมคริสโลเวลนะครับมาพร้อมกับ skill ที่กระหลงปงมากๆนะครับผมก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปเนาะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยตัวละครทั้งสี่ตัวตัวไหนน่าใช้ไม่น่าใช้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนั่นเองนะครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกนะถ้าชอบเล่นคริสก็เล่นคริสนะครับหรือว่าชอบเล่นมาติน่าก็เล่นไปนะครับอย่างผมชอบเล่นเอลินเนี่ยผมก็เล่นเอลินนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยผมก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นมาติน่านะครับเมื่อผมมีอุปกรณ์ที่เพิ่มค่าความแม่นยำกับค่า zone swing ที่สูงขึ้นเนี่ยเราจะสามารถเล่นมาติน่าได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับผม โอเคนะครับผมก็เล่าสาธยายกันมาซะยาวเหยียดเลยนะครับไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะยาวประมาณสักกี่นาทีเนาะแต่ผมว่าน่าจะมากกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะไขข้อข้องใจผู้เล่นทุกท่านได้นะครับผมว่าตัวละครไหนในเกมน่าใช้ที่สุดค่าสถานะในเกมทั้งห้าสถานะเนี่ยคืออะไรมีความสามารถยังไงนะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปนะครับผม